สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำความสะอาดโรงเรือนคอกแพะกันนะคะ ถอนหญ้าค่ะ ฝนตกนี่หญ้าเยอะแล้วนะคะ ก็ต้องคอยถอนหญ้า มาดูแพะค่ะ แพะมายืนมองเลยนะเนี่ย ว่าเอ๊ะมาทำอะไรบริเวณของเรา ทีนี้เราก็จะมาใส่ปูนขาว อันนี้เป็นถุงปูนขาวนะคะ เก็บกวาดค่ะ เก็บกวาดให้สะอาด เสียงจะดังหน่อยนะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้าค่ะ พอดีว่าใกล้ๆใกล้ๆที่เราเขาตัดหญ้านะคะ ก็เลยเสียงดังหน่อย รบกวนนิดนึงนะคะคอกนี้ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดทุกวันนะคะ อันนี้เป็นปูนที่เขาใส่อะไรเนี่ย
ใส่ทั่วไปแหละใส่นะ
ใส่ทั่วไปนะคะ
การเกษตร
ฟาร์มเป็ดไก่หมู สวนปาล์มไร่นา
โรยกับพื้นนะโรยกับพื้น
ต่างๆ เขาก็จะทีนี้สำหรับคอกแพะเนี่ยก็จะเอามาโรยพื้นนะคะนี่คือคอกแพะบ้านของเรานะคะ
เสมอทำได้ทุกวันยิ่งดี
คอกต้องแห้งสะอาดนะคะ
อากาศ ถ่ายเท
อากาศถ่ายเท
คอกไม่ชื้น
คอกไม่ชื้น
แห้งแล้วก็ต้องแห้ง
ตรงนี้เป็นคอกเล็กที่เอาไว้สำหรับ แพะคลอดลูกนะคะ นี่ก็อีกเหมือนกันค่ะเป็นคอกเล็กสำหรับ
คลอดต้องคลอด
อ๋อห้องคลอดเขาเรียกห้องคลอด
คลอดแล้วก็อนุบาล
สำหรับอนุบาลลูกแพะนะคะถ้าเราเอามาอยู่รวมกันแม่แพะมันก็จะเหยียบเอา แม่แพะตัวอื่นนะคะมันก็จะเหยียบ ก็จะมีประตูปิดเปิด อันนี้ก็เป็นบริเวณ สำหรับ ตัวอื่น
ห้องรวม
เป็นห้องรวมนะคะ ก็จะมีฟางค่ะ มีฟางเอาไว้สำรองนะคะ
แม่เดียว กิโลถึง2 กิโล
ถุงนี้กี่กิโลเนี่ย
5 กิโล
ถุงนี้5 กิโล
ตรงไหนที่เขาฉี่ มากๆจุดที่เขาฉี่เขา ขับถ่ายก็ต้องโรยหนาๆหน่อย
ตรงไหนที่แพะชอบฉี่หรืออึขับถ่ายอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ปูนขาวโรยหนาๆหน่อยนะคะเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ
ตรงที่เขานอนก็จะค่อนข้างสะอาด
มันส่วนใหญ่มันนอนตรงไหนมันก็จะสะอาดเนาะ
เขาจะเอา เท้าเขี่ยแล้วก็นอนทับไง นอนทับไปทับมามันก็พวกมูลพวกขี้มันก็จะ ตกลงข้างล่าง
ห้องคลอดนะคะ เราก็ต้องโรยเหมือนกันค่ะ ทำความสะอาดหมด
ปุ๋ยมูลแพะที่ได้ก็จะได้ ปูนขาวไปด้วยนะ ปรับสภาพดินไปด้วย
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ สลายไปหมด
ตอนนี้แพะอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนนี้ไม่มีแพะ เราก็มาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อโรงเรือนแพะกันนะคะ ตามทางเดินบันไดทางขึ้น ก็ต้องโรยเหมือนกันนะคะ เพราะแพะมันก็ฉี่เหมือนกัน ทั้งฉี่ทั้ง ปล่อยมูล ออกมานะคะ ทีนี้ บริเวณ ก็โรยค่ะ อันนี้เป็นถังปูนซีเมนต์นะคะ ก็เราก็เอามาคว่ำให้มันได้ยืนได้นั่ง นี้เราก็โรยปูนขาวเหมือนกันค่ะ แถวพื้น ไอ้ตรงนี้ก็ โรยด้วยเหรอ
โรยไปหมดที่มันเหยียบอะไรพอจะฆ่าเชื้อได้บ้างก็ ใส่ไป
อ๋อ พอได้ฆ่าเชื้อ
ได้บ้างไม่ได้บ้างดีกว่าไม่ใส่
ได้บ้าง ไม่ได้บ้างก็ดีกว่าไม่ได้ใส่ปูนขาวนะคะ
นี่ก็ชอบยืนชอบเหยียบ ที่กินอาหารใส่ไปแล้ว
ก็ทำความสะอาดคอกแพะนะคะ โดยการเก็บกวาด ให้สะอาดเรียบร้อย ถ้าทำได้ทุกวันก็ดีนะคะ แล้วเราก็มาโรยปูนขาวค่ะ
เดือนละครั้ง
โรยปูนขาวเดือนละครั้งใช่ไหมคะ
เดือนละครั้งก็พอ
ค่ะ เดือนละครั้งก็พอนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ